สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะ คำพูดของคน มันก็ไม่แน่ไม่นอน มันอาจจะทำให้เราคิดมาก หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเรารู้ว่าความคิดแล้วก็คำพูดของคนนั้นมันไม่แน่นอน เราจะเอาความคิดของเขามาเป็นบรรทัดฐานให้ชีวิตของเราไม่ได้ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราคิดเอง แล้วก็คำพูดที่เราใช้นั้นมันดีแค่ไหน เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วรักสิ่งที่ตัวเองทำ จำเอาไว้เลยนะว่าคำพูดทุกคำที่เราลั่นออกไปนั้น มันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ที่เราอาจจะใช้ชีวิตต่อไปนั้นได้ และก็มีความหมาย แต่บางคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะ พูดไปแล้วก็เหมือนหูทวนลม พูดไปแล้วก็แล้วแล้วไป ไม่มีอะไรมาเก็บใส่ในจิตใจแล้วก็ชีวิต ถามว่าแล้วมันมีความสุขไหม มันก็มีอ่ะสำหรับคนที่เขาคิดแบบนั้นอ่ะ แต่อย่างเราเนี่ย กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ เราพูดไปแล้วก็คิดมาก มันก็เป็นทุกข์ หลายๆคนเนาะ ก็คิดต่างกัน ภาษาอีสานว่า หลายๆคนที่เว้าไปแล้ว เว้าใส่หูทะลุข้างซ้ายออกข้างขวา เว้าไปแล้ว ก็แล้วแล้วไป บ่ได้คิดใส่ใจว่าคนอื่นเขาจะคิดจั่งใด เว้าไปแล้วกูเว้าจบไป กูดี กูมี กูมีแรงแล้ว ได้เว้าไป กูมีชีวิตที่ดีแล้ว กูมีแรงแล้ว แต่คนที่เขาฟังแล้ว บางคนก็เก็บไปคิด บางคนก็ เก็บไปใส่ใจแล้วก็มันสมองของตัวเองนั้นเก็บไปแล้วก็ไปคิดไปทบทวนว่าสิ่งที่เขาพูดกับเราพูดนั้นมันแตกต่างกันแค่ไหน และจะทำยังไงให้มันกลมกลืนแล้วให้เรานั้นคิดแตกต่างกับเขาโดยไม่ให้มันไปกระทบกระเทือนจิตใจเขามากเนาะ แต่อย่างเฮานี่คันเว้าไปแล้วกษัตริย์ตัดแล้วบ่คืนคำเว้าแนวใดแนวนั้น เว้าแล้วทำได้ดี ถ้าเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้ เว้าไปก็บ่มีประโยชน์ แต่ถ้าคนเฮาวาจาประกาศสิทธิ์ เว้าสิ่งใดออกไปในออกมาจากลำไส้ จากจับตับจากไตจากลำไส้ แล้วก็มีลมหายใจออกมาจากไส้จากพุงจากเครื่องในของเฮา จะลั่นวาจาหยังออกมาเนี่ย เพราะว่าทุกคนมันจะแตกต่างกัน แต่บางคนโอ้ก็คิดต่างทำต่าง บางคนก็ว่าถือว่าตัวเองใหญ่โต จะพูดอะไรไปก็ถือว่ามีความหมายไม่ แต่คำพูดของผมแต่ละคำแล้วก็ไม่เคยเถียงใคร ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา แต่ตัวของผมไม่ตอบโต้ใครง่ายๆ นอกจากมันหนักเกินที่เราจะทนได้แล้วเราค่อยพูดออกมา พูดไปแล้วมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้คนนั้นบางคนก็เจ็บ บางคนก็ปวด บางคนก็รวดร้าว เพราะงั้นเราต้องรักษาน้ำใจเขาไว้ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เราใช้ชีวิตให้มีความหมาย อย่าไปทำร้ายจิตใจคน จะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา แต่ตัวเราให้รู้เอาไว้ว่า อย่าไปกระทบกระแทกกับคนที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา และเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คนบางคนมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้ แต่เราเนี่ยคิดไว้ว่า ในเมื่อเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน จะพูดอะไรจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะคิดเห็นว่าเขาน่ะเป็นยังไง บางคน มีชีวิต แล้วก็มีลมหายใจไปวันๆ ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย กูจะเป็นอะไร กูจะใครยังไง กูแค่มองว่า โอ้ กูโต กูใหญ่ กู กูร่ำรวย กูมีเงินทอง กูมีสมบัติพัสถาน แต่สำหรับผมขอโทษ ผมจะมองคนนะ แล้วเขาก็มีแค่ เขาก็มีเลือดเนื้อ แล้วก็ร่างกายเหมือนเราเนี่ยแหละ อ่า แล้วก็มีลำไส้ลำพุง มีหูมีตา ผมไม่ได้เห็นว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหน แล้วก็จะใช้ชีวิตนั้นกับคนคนหนึ่ง แล้วก็จะมีความสุขในชีวิต กับคนคนหนึ่ง หรือเราจะคิดอะไรทำยังไงก็แล้วแต่ ขอให้เราคิดได้ว่าจะคบกับใคร จะทำอะไร ใครจะคิดยังไง จิตใจของเขาเราเดาไม่ออก เรารู้แค่ว่าตัวเรา ร่างกายของเรา ร่างกายของเขาเราดูออกว่าเขามีเหมือนเรา มีตับไตไส้พุง อืม มีหูมีตา อ่า มีปาก มีพุง มีฟันครบเหมือนเรา แต่คนบางคนเขาไม่คิด คนเราเวียนว่ายตายเกิด บางคนก็บวชเป็นพระ ก็ถือว่าตัวเองใส่ผ้าเหลือง แล้วก็ยิ่งใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์ ไม่ใช่อะ บางทีผมดูแล้ว มนุษย์น่ะ ทุกๆคนคล้ายๆกัน มันจะแตกต่างแค่ความคิดแค่นั้นน่ะ ผมก็เคยอยู่กับอาจงอาจารย์ใหญ่ๆมานะ คำพูดดี แต่การกระทำเนี่ย เราอยู่ด้วยกัน เหมือนคนเราเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้กันเมื่อไหร่อะ อยู่ไปนานๆ มันจะหาความสุขไม่ได้หรอก มันจะมีข้อผิดพลาด แล้วก็มีข้อโต้เถียง ไม่มี มันจะมีความไม่พึงพอใจ แต่ถ้าเราอยู่ไกลกันเนี่ย อยู่ห่างไกลกัน มันจะคิดถึง นี่แหละเขาถึงบอกว่าผัวเมียก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน อะไรก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ทำไม่ถูก แต่เวลาเลิกกันไป โอ้ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี นี่แหละความหมายของมนุษย์ โอ้ ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาชม สิ่งหนึ่งในชีวิตนะผมบอกให้เลย ไม่ว่าเราจะมีคู่หรือเราไม่มี ถ้าเรามีสติปัญญา แล้วก็มีความคิดที่ดีเป็นของตัวเอง จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากเลย โอ้ คุณวาสนา ขอบคุณมากๆครับผม อ๋อ สวัสดีครับผม <laughs> ฝากคอมเมนต์เยอะๆหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย โอ้โห ขอบคุณครับ ถ้าเรามีครอบครัวนะ ถ้าเราคิดได้นะผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เราก็จะมีความสุข เพราะหนึ่งมา เราใช้ชีวิตกับใครก็แล้วแต่ ถ้าเราเห็นความทุกข์ของเขา เราก็ทุกข์ด้วย เพราะบางคนเขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะ เขาจะมีความสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง แต่ถ้าเรามีสติ แล้วก็มีปัญญา แล้วก็มีความคิดที่ดี มีสมองที่ดี แล้วก็มีจิตใจที่ดี เราก็จะเห็นว่าเขากับเราแตกต่างกันไหม บางคนพูดไปพูดได้นะ แต่ว่ามันก็ ก็ไม่รู้อ่ะ การกระทำเราก็ดูรู้นะ ถ้าคนคิดนะ คนคิดเป็นแล้วก็ดูเป็นนะ จะดูออก อาจารย์หลายๆคนนะ ผมก็ดูเขาอะนะ พูดง่ายๆ ดูพระก็ดูดี เวลาเขาพูดเขาอะไร แต่การกระทำคนที่มีสติปัญญา ผมถือว่า คนนั้นเป็นอาจารย์แล้วก็ เป็นครูที่เรานับถือ แต่ถ้าคนมนุษย์ด้วยกัน เป็นฆราวาสด้วยกัน หรือเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ใช้ชีวิตไปวันๆ ใช้ชีวิตแบบ ความหมายก็คือ สติมาปัญญาเกิด ถ้าเราได้คนที่มีสติปัญญาที่ดีมาอยู่ด้วย เราก็จะมีความหมายขึ้นทันที แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่มีสติปัญญาที่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็รู้เราอยู่กับคนบ้าเราก็เป็นบ้า แต่ถ้าเราอยู่กับคนดีเราก็จะเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาว่าเราจะอยู่กับใคร แล้วก็จะใช้ชีวิตยังไง ให้มันมีความสุข อย่าลืมว่าเราอยู่กับใครยังไงอะไรแล้วแต่ แต่วันนั้นวันในวันหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ย ไม่รู้แหละ ผมคิดว่านะ ผมพูดอะไรไปแล้วนะ คือ เหมือนภาษาอีสานเขาบอกว่า ทิมขี้หินล่นลงน้ำแล้ว บ่มีวันฟู แต่บางคน เว้าไว้แล้ว ก็เว้าไปซื่อๆ แค่ลมหายใจออกมาแล้วก็เว้าไป มันออกมาเป็นเสียงก็พอ บ่ได้ใส่ใจคำเว้า แต่คำพูดของคนแตกต่างกันนะ จะบอกให้ อย่างผมเนี่ย ถ้าได้ลั่นวาจาเนี่ย ฝนตกฟ้าร้องก็อยากจะไป เพราะลั่นวาจาไว้แล้ว นัดคือนัด จะเป็นอย่างนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนที่มันแตกต่างกัน คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวมัวหมอง คบคนดีมีสีแก่ตัว ฝนตกขี้หมูไหล คนจังไรมาเจอกันบ้านแตกสลายขาด เราเลือกคบเอาเองว่าจะคบใคร ผมเนี่ยคบครูบาอาจารย์ที่สอน แล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ให้สติปัญญา วันนี้ผมก็ไลฟ์ใน เอ ไอ นะครับผม ถ้าใครทักมาใน Facebook ก็นั่นแหละผม เพราะว่าผมไลฟ์ เอ ไอ แต่ไม่ได้พ่วงไปใน YouTube แล้วก็ TikTok เนาะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันช้ามากเลย มาอยู่ที่นี่มันก็ใช้ ดี แท็ก ก็ ก็เหมือนเดิมอะ วัน ทู คอล ก็เหมือนเดิม เพราะงั้นผมจะอัปเดตโทรศัพท์วันวันก็ไม่รู้ทำไงนะ ไปที่ร้านก็อย่างเงี้ย มัน มัน มันจะช้ามากเลยนะ เหมือนอินเทอร์เน็ตเราช้า มันก็จะไลฟ์หลายช่องไม่ได้ ก็ได้แค่ช่องเดียวคือ Facebook นะ ขอฝากไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ติชมอะไร ถ้าพูดผิดไปก็ขอโทษขออภัย แต่ถ้าพูดคำไหนที่มันดีก็เก็บเอาไปไว้ เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขในชีวิต แล้วก็สติปัญญาหรือว่าในครอบครัว ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ มีเงินมีทองมากมายมหาศาล แต่เราเอาไปไม่ได้ แต่ความหมายก็คือเราใช้ชีวิตทุกวันนี้เราต้องมีเงินมีทอง ถ้าเราไม่มี เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องไปหาหมอรักษา แต่ถ้าเราไม่มีมันก็ลำบาก จะกินอะไร จะใช้ชีวิตยังไงมันลำบาก เพราะฉะนั้นอ่ะทุกๆคนก็ต้องมีเงิน แต่ถ้าไม่มีเงินเราก็ลำบากในชีวิตในครอบครัว แต่ถ้าครอบครัวมีเงินแล้วมีเงินทองมากมายแล้ว แต่มันหาความสุขไม่ได้ หนึ่ง ก็คือเจ็บเป็นเอ็นอุ่น ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย สอง คือร่างกายเราไม่แข็งแรง แล้วก็ครอบครัวมีการทะเลาะวิวาท หาความสุขไม่ได้ ต่อให้มีเงินทองมากมาย มีรถ มียานพาหนะ มีอะไรก็แล้วแต่ของนอกกายมันจะหาความสุขไม่ได้ ถ้าเราหาความสุขในจิตใจเราไม่ได้ มันจะไม่มีความสุขเลย ถ้าครอบครัวเราไม่อุดมสมบูรณ์ ต่อให้มีอะไรมามันก็หาความสุขไม่ได้ เพราะเงินทองมันจะช่วยเราได้เป็นบางอย่าง แต่จิตใจเนี่ย มันจะ ทำให้เรา ทั้งความสุข แล้วก็ สุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจแล้วก็มันสมอง ที่เราไม่ได้กระทบกระเทือนมันแต่ถ้าเรา เสียสุขภาพจิตเมื่อไหร่นั่นนะ ทั้งเป็นทุกข์ เป็นบ้าเป็นบอเป็นป่วง ไม่รู้ทำอะไรแล้วแต่ มันจะหาความสุขไม่ได้ในชีวิต เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้คลิปนี้นะครับผมถ้าพูดผิดไปอะไรก็แล้วแต่ ก็ฝากพี่ๆอะไรคอมเมนต์มาตัวไหนโอ้ย ยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยติ ด่าว่าชมอะไรก็ได้นะครับผม นะขอฝากไว้ขอบคุณมากๆครับผม ไม่อยากออกอยู่เนี่ย